นิทานเรื่อง ถ้ำอาถรรพ์แห่งขุนเขา ในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา มีตำนานเล่าขานถึงถ้ำอาถรรพ์ที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบ ชาวบ้านต่างเล่ากันว่าถ้ำแห่งนี้ไม่เหมือนถ้ำทั่วไป มันแฝงด้วยพลังอันลี้ลับที่ทำให้ใครก็ตามที่ก้าวเข้าไปโดยไม่เคารพ ต่างพบกับชะตากรรมที่เลวร้าย วันหนึ่ง มีหนุ่มชื่อเสือ ที่ไม่เชื่อในตำนานเหล่านี้ เขาเป็นคนหัวแข็งและไม่กลัวสิ่งใด เสือได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในถ้ำอาถรรพ์ เขาจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไป เพื่อค้นหาความจริง และหวังว่าจะครอบครองสมบัตินั้น เมื่อเสือเดินทางไปถึงถ้ำ เขารู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาด รอบถ้ำมีกลิ่นอับชื้นและเย็นยะเยือก แม้แต่ต้นไม้และพืชพันธุ์ก็มีลักษณะเหี่ยวเฉาและดูไม่เป็นธรรมชาติ เสือไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ เขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำอย่างมั่นใจ โดยที่ไม่ฟังคำเตือนจากชาวบ้านที่เขาได้พบระหว่างทาง ทันทีที่เสือก้าวเข้าไปในถ้ำ สิ่งแปลกประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น เสียงกึกก้องสะท้อนในถ้ำเหมือนเสียงคร่ำครวญของวิญญาณที่หลงทาง เสือรู้สึกเหมือนมีสายตาคอยจ้องมองเขาตลอดเวลา แต่เขาก็ยังคงเดินต่อไป ขณะที่แสงคบเพลิงในมือเริ่มดับลงทีละน้อย ภายในถ้ำ เสือพบกับภาพหลอนที่ทำให้เขาหวาดกลัว เห็นเงามืดที่เคลื่อนไหวได้เอง เสียงลึกลับกระซิบอยู่ข้างหู บางครั้งก็รู้สึกเหมือนมีมือมองไม่เห็นมาคว้าตัวเขาไว้ เสือเริ่มรู้สึกหวาดหวั่น แต่เขายังดื้อรั้น ไม่ยอมถอย เขาเดินต่อไปจนถึงส่วนลึกของถ้ำ ที่นั่นเขาพบกับห้องโถงใหญ่ ที่ประดับด้วยหินงอกหินย้อยสวยงาม กลางห้องมีหีบสมบัติใบใหญ่ ตั้งอยู่ เสือรีบตรงเข้าไป เปิดหีบโดยไม่คิดใคร่ครวญ เมื่อเปิดหีบออกมา เขาก็พบว่าในหีบมีเพียงเถ้าธุลีและกระดูกแห้งกรัง พร้อมกับเสียงหัวเราะเยาะเย้ยที่ดังก้องไปทั่วถ้ำ เสือตกใจและพยายามหนีออกจากถ้ำ แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางใด เขาก็ไม่สามารถจะหาทางออกได้ ในที่สุด เสือตระหนักว่า ในถ้ำแห่งนี้ไม่ใช่ที่สำหรับผู้ที่มีความโลภและไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาทรุดตัวลงกับพื้นและสำนึกผิด เสียงในถ้ำที่เคยหลอกหลอนเขาค่อยๆเงียบลง และทางออกของถ้ำก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา เสือเดินออกมาจากถ้ำด้วยความรู้สึกตัวเบา แต่เมื่อเขากลับมาถึงหมู่บ้าน เขาพบว่าตัวเองไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ใบหน้าของเขาแก่ชราลงอย่างรวดเร็ว ราวกับว่าภายในถ้ำนั้นได้ล่วงเลยเวลานานไปนับสิบปี หลังจากเหตุการณ์นี้ ชาวบ้านต่างศรัทธาในพลังลี้ลับของถ้ำมากขึ้น พวกเขาตั้งศาลเจ้าบูชาอยู่หน้าถ้ำเพื่อเป็นที่เคารพและขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ให้สิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นกับผู้ที่เข้ามาอีก นิทานเรื่องนี้ให้ข้อคิดคติเตือนใจ ความโลภและการขาดความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจนำพาความหายนะมาสู่ชีวิต การศรัทธาและความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำพาความสุขสงบมาให้ในชีวิต